เกิดอะไรขึ้นกับ UrboyTJ นักร้องที่คอยสร้างความสุขมอบเสียงหัวเราะมอบรอยยิ้มให้กับผู้คนผ่านเสียงเพลงมาตลอด โรคไบโพลาร์และโรคซึมเศร้าคืออะไร ปัญหานี้สำคัญอย่างไร และมีผู้คนจำนวนมากขนาดไหนที่กำลังป่วยเป็นโรคนี้อยู่ และผู้คนรอบข้างควรจะปฏิบัติกับผู้ป่วยโรคซึมเศร้าอย่างไร วันนี้ The Standard Pop จะมา crack ให้ฟังครับ จากเหตุการณ์ล่าสุดครับที่เต๋าจิรายุทธ โพลประการครับหรือ UrboyTJ ป่วยเป็นโรคไบโพลาร์และโรคซึมเศร้าขั้นรุนแรง จนต้องรีบรักษาตัวในโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วนครับทำให้เรื่องความสำคัญของการเป็นโรคซึมเศร้าเนี่ยได้ถูกพูดถึงขึ้นมาอีกครั้งในสังคม The Standard Pop และรายการ Crack ครับขอเป็นอีกหนึ่งเสียงและอีกหนึ่งพื้นที่ปลอดภัยครับที่จะชวนทุกคนมาพูดคุยมาทำความเข้าใจกับอาการดังกล่าวให้มากขึ้น ชวนมองลึกลงไปในหลาย ๆ มิติของโรคซึมเศร้าครับ ผ่านตัวเลขสถิติที่เกิดขึ้น ผ่านอาการพื้นฐาน ผ่านข้อมูลทางการแพทย์ มีข้อคิดจากนักจิตวิทยา ไปจนถึงเสียงของ UrboyTJ ครับในฐานะผู้ป่วยที่เผชิญกับอาการนี้มาอย่างยาวนาน เพราะว่าโรคนี้ครับเป็นปัญหาใหญ่ที่ใกล้ตัวและสำคัญมาก ๆ จริง ๆ นะครับ มาเริ่ม crack กันที่อาการของโรคไบโพลาร์ครับหรือว่า Bipolar Disorder ที่เราเรียกอย่างหนึ่งว่าภาวะอารมณ์แปรปรวน 2 ด้าน ที่จะสลับกันไปมาครับอย่างควบคุมไม่ได้ ด้านที่ 1 ครับเรียกว่า mania episode ครับอันนี้เราเรียกว่าเป็นด้านของอารมณ์ที่คึกสุดขั้วครับส่วนอีกด้านหนึ่งเราจะเรียกว่าภาวะด้านที่เศร้าสุดขีด หรือที่เรียกว่า depressive episode ซึ่งความเศร้าครับเป็นภาวะปกติที่หลาย ๆ คนเจออยู่แล้วในชีวิตประจำวัน ซึ่งถ้าเป็นตามปกติเนี่ยอาการและความรู้สึกดังกล่าวจะค่อย ๆ หายไปตามสถานการณ์ที่พบเจอ รวมถึงค่อย ๆ หายไปเมื่อวันเวลาผ่านไปครับ แต่สำหรับผู้ป่วยที่เป็นโรคซึมเศร้าครับอาการความเศร้าดังกล่าวจะไม่หายไปไหนนะครับ บางคนถึงขั้นหนักขึ้นเรื่อยๆ จนไม่สามารถสลัดจากความเศร้านั้นได้เลยเป็นเวลามากกว่า 2 อาทิตย์ขึ้นไป เว็บไซต์ World Population ครับได้รายงานตัวเลขสถิติครับว่าณทุกวันนี้นะครับในปี 2022 มีผู้ป่วยเป็นโรคซึมเศร้าสูงถึง 251 ล้านถึง 310 ล้านคน หรือว่านับเป็น 4%ครับจากประชากรทั่วทั้งโลกที่มีอยู่เกือบๆ 7.9 ล้านคนณตอนนี้ ในประเทศไทยครับกรมสุขภาพจิตก็ได้รายงานเหมือนกันว่า มีคนที่อายุ 15 ปีขึ้นไปนะครับจำนวนสูงถึง 1.5 ล้านคนที่ป่วยเป็นโรคซึมเศร้าอยู่ คิดเป็นตัวเลข 2.1% นะครับจากจำนวนประชากรเกือบ 70 ล้านคนณตอนนี้ และตัวเลขที่น่ากังวลไปกว่านั้นครับคือในบรรดาผู้ป่วยโรคซึมเศร้าทั้งหมดมีเพียง 28% เท่านั้นครับที่เข้าถึงการรักษาในโรงพยาบาลได้ เพื่อเห็นภาพความสำคัญของปัญหานี้มากขึ้นครับเราขออนุญาตยกตัวอย่างจากกรณีผู้มีชื่อเสียงหลายคนในระดับโลกนะครับอย่างเช่นเชสเตอร์เบนนิงตันครับ frontman จากวง Linkin Park จงฮยอนแห่งวง SHINee ครับ ซอลลี่อดีตสมาชิกวง FX หรืออย่างในประเทศไทยครับก็มีคุณเหมภูมิภาทิตครับ คุณอาร์ต KPN หรือนักแสดงรุ่นใหญ่อย่างคุณไมเคิลภูพาร์ทครับที่ตัดสินใจจบชีวิตตัวเองหลังจากที่ต่อสู้กับโรคซึมเศร้ามาเป็นระยะเวลานาน นอกจากนี้ครับยังมีศิลปินระดับโลกอีกหลายคนนะครับที่ออกมาเปิดเผยว่าในช่วงหนึ่งของชีวิตเนี่ยพวกเขาได้เคยต่อสู้กับอาการซึมเศร้ามาก่อน อย่างเช่นจัสตินบีเบอร์ครับ แทยอนวง Girls' Generation ครับ แจ็คสันวง GOT7 ครับรวมทั้งชูก้าวง BTS ครับที่คนนี้นะครับถึงขนาดเคยนำเสนอประสบการณ์การเผชิญกับภาวะซึมเศร้าของตัวเองผ่านเพลงที่ชื่อ The Last ซึ่งอยู่ในอัลบั้ม Mixtape ที่เป็นโปรเจกต์ส่วนตัวของเขาครับและชูก้ารวมถึงสมาชิกคนอื่นๆของวง BTS ครับคือหนึ่งในคนที่ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากๆชูก้าเคยให้สัมภาษณ์เอาไว้ครับบอกว่าถ้าตัวเขาครับและคนอื่นๆพูดเรื่องนี้ออกมาอย่างเปิดเผยพูดถึงเรื่องโรคซึมเศร้าเหมือนเป็นโรคหวัดทั่วๆไปโรคซึมเศร้าจะกลายเป็นเรื่องที่ผู้คนยอมรับได้มากขึ้นโรคซึมเศร้าไม่เคยเลือกเวลาไม่เคยเลือกสถานที่ไม่เคยเลือกผู้ป่วยเช่นเดียวกับอีกหลายๆโรคบนโลกใบนี้ครับ เพราะฉะนั้นครับเวลาที่เราเห็นภาพภายนอกของใครหลายๆคนที่เขาดูหัวเราะได้ยิ้มได้มีความสุขร่าเริงอยู่ตลอดเวลานั่นเป็นเพียงภาพภายนอกที่เห็นไม่ใช่สิ่งที่จะทำให้เราสามารถไปตัดสินคนคนนั้นได้ว่าเขาเศร้าเขาอ่อนแอหรือเขารู้สึกอย่างไรข้างใน เช่นเดียวกับ UrboyTJ ครับซึ่งเขาเนี่ยเป็นหนึ่งในศิลปินคนแรกๆนะครับที่ออกมาเปิดเผยถึงอาการป่วยเป็นโรคซึมเศร้าและไบโพล่าของตัวเองเพื่อให้ทุกคนได้รู้เพื่อให้ทุกคนได้เข้าใจเพื่อเป็นกระบอกเสียงเพื่อย้ำให้กับทุกคนรู้ว่าโรคซึมเศร้ามีอยู่จริงๆและอยากให้ทุกคนมองเห็นความสำคัญและเข้าใจผู้ป่วยเหล่านี้มากขึ้นครับ UrboyTJ เคยให้สัมภาษณ์เอาไว้ครับว่าเขาเริ่มรู้สึกถึงภาวะซึมเศร้าตั้งแต่ตอนเป็นเด็กนะครับจากเหตุการณ์ที่พ่อกับแม่แยกทางกัน นอกจากนั้นครับเมื่อย้ายโรงเรียนไปเขาเคยถูกบูลลี่ในโรงเรียนจนกลายเป็นเด็กที่อยากเก็บตัวอยู่แต่ในห้องเพื่อทำเพลงที่รู้สึกว่าเป็น safe zone ของเขาอย่างเดียวเท่านั้น และหลังจากนั้นครับอาการซึมเศร้าเนี่ยก็ยังกัดกินเขามาอยู่ตลอดตั้งแต่ช่วงที่ได้เป็นสมาชิกวง 321 ไปจนถึงช่วงเหตุการณ์สำคัญครับหลังจากที่หมดสัญญาและไม่ได้เซ็นสัญญาต่อและเขาก็แยกย้ายมาเป็นศิลปินเดี่ยวที่เรารู้จักในชื่อ UrboyTJ แบบทุกวันนี้ครับนอกจากนี้ครับ TJ เคยให้สัมภาษณ์กับ The Standard Pop ครับเอาไว้ถึงเหตุการณ์สำคัญมากๆอย่างหนึ่งในช่วงเวลานั้นครับคือช่วงเวลาที่เขื่อนภัทรดนัยครับหรือว่าเขื่อนเคโอติกเพื่อนที่เคยอยู่ร่วมค่ายกามิกาเซ่กันมาก่อน เขื่อนเขาจับเห็นสัญญาณบางอย่างครับที่ไม่ปกติบนโซเชียลมีเดียของ TJ แล้ววันนั้นครับเขื่อนได้ชวน TJ ออกไปข้างนอกออกไปกินข้าวออกไปพูดคุยกันถึงปัญหาที่เกิดขึ้นในฐานะที่เขื่อนเองก็เคยเป็นคนที่อยู่กับอาการซึมเศร้ามาก่อน วันนั้นครับเขื่อนได้แนะนำให้ TJ ลองไปพบแพทย์เพื่อได้รับการรักษา แต่ก็แน่นอนครับในวันนั้น TJ ยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าอาการที่เขาเจออยู่คืออะไร และเขาก็ไม่เชื่อว่าหมอจะสามารถรักษาอาการผิดปกติที่เกิดขึ้นในสมองรวมไปถึงในหัวใจของเขาได้ แต่หลังจากนั้นครับอาการก็ยังไม่ดีขึ้นสุดท้าย TJ เลยตัดสินใจไปพบแพทย์ตามคำแนะนำเริ่มได้รับยามารับประทานได้ค่อยๆทำตามคำแนะนำของแพทย์มากขึ้นมากขึ้น และใช้เวลาเพียง2อาทิตย์ครับเขาเริ่มรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงเขาสามารถกลับไปใช้ชีวิตตามปกติได้มากขึ้นพูดคุยกับเพื่อนๆได้เหมือนเดิม และวันนั้นแหละครับที่เขารู้ว่าโรคซึมเศร้ามีอยู่จริงและโรคซึมเศร้าเป็นอาการป่วยชนิดหนึ่งที่ต้องได้รับการรักษาไม่แตกต่างจากโรคอื่นๆทั่วไป ถึงอย่างนั้นครับ TJ ก็เป็นคนที่เข้าใจโรคซึมเศร้าได้มากพอที่จะรู้ว่าโรคนี้ไม่สามารถรักษาให้หายขาดได้โดยง่าย เพราะในหลายๆช่วงเวลาของชีวิตเขาก็ยังต้องเผชิญกับอาการซึมเศร้าที่ยังเข้ามาหาอยู่เป็นระยะ เพราะพื้นฐานความเป็นคนอ่อนไหวเซนซิทีฟโดยเฉพาะกับเรื่องบนโซเชียลมีเดียที่เขาเคยให้สัมภาษณ์กับเราไว้ว่าเวลาที่ได้รับด้านดีเราชื่นชมกับมันเหมือนเป็นโฟมนุ่มๆมาโดนแล้วอบอุ่นแต่พอเป็นด้านร้ายเหมือนโดนมีดคมๆมาบาดเลือดออกจนกลายเป็นแผลที่ติดอยู่กับเราไปนานมากๆเหตุการณ์ในครั้งนั้นครับทำให้ TJ กลายเป็นคนกลัวโซเชียลมีเดียบวกกับการเป็นศิลปินที่ทำให้เขารู้สึกว่าบทบาทการเป็นคนสาธารณะเนี่ยไม่สามารถแสดงความรู้สึกทั้งหมดออกมาได้ เขาต้องเก็บความรู้สึกหลายอย่างเอาไว้ข้างในซึ่งพอยิ่งเก็บก็ยิ่งกลายเป็นความรู้สึกกดดันกดทับหัวใจของเขาและอยู่รอบๆตัวเขามาโดยตลอด ความรู้สึกของ TJ เริ่มคลี่คลายมากๆอีกครั้งครับในช่วงที่เขาทำอัลบั้ม Self Made อัลบั้มแรกในชีวิตที่เขาได้รวบรวมความรู้สึกรวบรวมประสบการณ์รวบรวมทุกๆความหมายในชีวิตสอดแทรกเข้าไปในเพลงในอัลบั้มนั้น โดยเฉพาะเพลงหลับตาและเพลงสักวันครับที่เขาบอกว่านี่คือเพลงที่รวบรวมความรู้สึกความอ่อนแอความที่ต้องคอยยิ้มความที่ต้องทำตามคนอื่นไปจนถึงการที่ไม่สามารถแสดงความรู้สึกออกมาได้เอาไว้ในเพลงนั้นเต็มๆครับ แมสเสจในเพลงสักวันที่เขาส่งออกไปครับเพื่อบอกว่าทั้งตัวเขาและผู้ป่วยโรคซึมเศร้าครับไม่ได้มีใครอยากอ่อนแอไม่ได้มีใครอยากอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ และพวกเขาเพียงแค่ต้องการใครสักคนที่รับฟังพวกเขาอย่างตั้งใจ และถึงแม้จะไม่มีใครเข้าใจครับอย่างน้อยที่สุด UrBoy ก็อยากใช้เพลงนี้เพื่อเป็นข้อความที่บอกกับทุกคนที่อยู่ในอารมณ์เดียวกันว่า ยังมีเขายืนอยู่ตรงนี้เสมอ ในฐานะเพื่อนที่เข้าใจความรู้สึกของการป่วยเป็นโรคซึมเศร้าจริงๆ ถ้าฟังจากเรื่องราวของ TJ ครับเราจะเห็นได้เลยนะครับว่าในช่วงเวลาที่เลวร้ายเนี่ยการมีเพื่อนอย่างเขื่อนที่คอยจับสัญญาณและคอยอยู่ข้างๆของ UrBoy เป็นช่วงเวลาสำคัญที่ช่วยให้เขาผ่านพ้นเรื่องนี้มาได้ดีจริงๆซึ่งเรื่องนี้ครับในรายการ Are You OK EP ที่ 109 ครับที่พี่ดุจดาวได้ชวนคุณต้นนรพันธ์ครับนักจิตวิทยาจากมีรักคลินิกมาพูดคุยถึงประเด็นเกี่ยวกับโรคซึมเศร้าหลายๆอย่างที่น่าสนใจเอาไว้ซึ่งเราขอสรุปประเด็นสำคัญสั้นๆเพื่อให้หลายๆคนเข้าใจเรื่องนี้ได้มากขึ้นครับเรื่องแรกครับคือความจริงที่ว่าในโลกนี้ไม่มีใครอยากป่วยไม่ว่าจะด้วยโรคอะไรก็ตามและจุดร่วมของโรคต่างๆครับมีอยู่3ข้อด้วยกันคือมันจะเชื่อมโยงกับการดำเนินชีวิตใน3ด้านคือ1ร่างกาย2จิตใจและ3การมีปฏิสัมพันธ์กับสังคม ยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดง่ายๆครับอย่างเช่นการเป็นโรคไข้หวัด ความเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกายคืออาการตัวร้อนปวดหัวมีเสมหะไอมีน้ำมูกและจาม ซึ่งอาการดังกล่าวครับจะเชื่อมโยงไปสู่จิตใจเพราะจะสร้างความกังวลขึ้นมาครับ ให้รู้สึกว่าถ้าออกไปอยู่ข้างนอกถ้ามีคนเห็นเราจามได้ยินเราซื้อน้ำมูกหรือได้ยินเราไอคนรอบๆตัวจะรู้สึกรังเกียจตัวเราขึ้นมาหรือเปล่า ซึ่งอาการในด้านจิตใจครับจะส่งผลในการปฏิสัมพันธ์กับสังคมอย่างที่บอกไปก็คือเราจะเริ่มรู้สึกอยากเก็บตัวไม่อยากออกไปไหนจนกว่าอาการของเราจะหายดีเพราะไม่อยากไปสร้างภาระให้คนในสังคมครับซึ่งในประเด็นนี้ครับถ้าลองเปรียบเทียบมาเป็นโรคซึมเศร้าครับเราแค่เปลี่ยนความเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกายจากอาการไอเจ็บคอที่บอกไปเมื่อกี้เป็นอาการเปลี่ยนแปลงด้วยเคมีในสมองที่เราไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าแต่ในเรื่องความวิตกกังวลและในเรื่องปฏิสัมพันธ์กับสังคมไม่ได้แตกต่างกันแถมผู้ป่วยเป็นโรคซึมเศร้ายังรู้สึกถึงเรื่องนี้มากกว่าด้วยซ้ำและเมื่อความเปลี่ยนแปลงของผู้ป่วยโรคซึมเศร้าเป็นเรื่องเคมีในสมองที่มองไม่เห็นครับทำให้หลายๆคนมองข้ามความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นไปจนถึงบางคนคิดว่าโรคซึมเศร้าไม่มีอยู่จริงด้วยซ้ำไปความคลาดเคลื่อนอย่างที่หนึ่งครับคือความคิดที่ว่าผู้ป่วยเป็นโรคซึมเศร้าเนี่ยจะต้องนั่งซึมนั่งเศร้านั่งร้องไห้อยู่ตลอดเวลา ทำให้บางครั้งครับเวลาเราเห็นคนที่ร่าเริงสนุกสนานออกไปไหนมาไหนได้ตามปกติเนี่ยแล้วเขาเดินมาบอกว่าเฮ้ยเขาป่วยเป็นโรคซึมเศร้าบางคนจะไม่รู้สึกเชื่อเพราะภาพมันขัดกับสิ่งที่เขาเห็นซึ่งความคิดแบบนั้นครับเป็นการใช้ไม้บรรทัดส่วนตัวไปวัดและไปตัดสินความเศร้าของคนอื่น ซึ่งความสุขความเศร้าแน่นอนอย่างที่รู้กันครับเป็นเรื่องส่วนบุคคล มีผู้ป่วยเป็นโรคซึมเศร้าจำนวนมากนะครับที่ต้องพยายามฝืนยิ้มฝืนมีความสุขทำตัวเป็นปกติเวลาอยู่กับคนรอบข้างเพราะไม่อยากให้มีคนเป็นห่วงไม่อยากสร้างบรรยากาศที่ไม่ดีไปจนถึงคิดว่าตัวเขาเองไม่อยากเป็นภาระให้กับใคร และพอความรู้สึกเหล่านี้สะสมนานเข้าครับ ก็กลายเป็นสิ่งที่กดทับกดดันสะสมอยู่ในใจ โดยที่ไม่สามารถพูดออกมาได้ครับ อย่างที่2ครับคือความรู้สึกความสงสัยที่ว่าทำไมผู้ป่วยโรคซึมเศร้าอ่อนแอทำไมถึงไม่ลุกขึ้นมาทำให้ตัวเองแข็งแรงขึ้น เรื่องนี้ก็เป็นการใช้ไม้บรรทัดความเข้มแข็งของตัวเองครับ ไปตัดสินและไปวัดความอ่อนแอของคนอื่น และเผลอคิดไปครับว่าเรื่องอะไรที่ตัวเองทำได้ คนทุกคนบนโลกนี้ก็ต้องทำได้เหมือนกัน ซึ่งเรื่องนี้กลับไปที่เรื่องเดิมครับ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราไม่สามารถห้ามให้คนเป็นหวัดเนี่ยคัดจมูก มีน้ำมูก ไอหรือจามออกมาได้ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราไม่สามารถสั่งหรือเสกให้ก้อนเนื้อในร่างกายมันหายไปได้โดยเป็นปลิดทิ้ง เราก็ไม่สามารถห้ามความรู้สึกเศร้าของผู้ป่วยเป็นโรคซึมเศร้าได้เหมือนกัน ความคลาดเคลื่อนอย่างที่3ครับคือเจตนาดีที่ขาดความเข้าใจเนี่ยสุดท้ายแล้วมันจะเปลี่ยนเป็นใบมีดที่กรีดแทงใจของคนฟังได้ทันที มีหลายคนนะครับที่คิดว่าเวลาเจอผู้ป่วยโรคซึมเศร้าหรือว่าเจอคนที่เศร้ามากๆเนี่ยเขาจะต้องใช้คำพูดแรงๆเพื่อกระตุ้นเพื่อปลุกเพื่อทำอะไรบางอย่างให้ผู้ป่วยหรือคนที่อยู่ในภาวะนั้นๆลุกขึ้นมาสู้ให้ได้ทันที ซึ่งอย่างที่เราบอกไปครับหลายๆ ครั้งเนี่ยผู้ป่วยที่เป็นโรคซึมเศร้าเขายังไม่รู้ด้วยซ้ำครับว่าณตอนนั้นเขากำลังจะสู้กับอะไรอยู่ หรือบางทีครับเป็นตัวเขาเองนี่แหละครับที่ต่อสู้กับทุกอย่างมันนานมามากเกินกว่าที่เราจะจินตนาการได้ด้วยซ้ำแต่ถึงอย่างนั้นครับก็จะมีอีกเรื่องนึงที่หลายคนกำลังคุยกันในเรื่องนี้อยู่คือคำว่าสู้ๆเนี่ยเป็นคำที่เหมาะสมสำหรับการให้กำลังใจผู้ป่วยเป็นโรคซึมเศร้าหรือเปล่าเรื่องนี้เป็นเรื่องละเอียดอ่อนจริงๆนะครับเพราะว่าแต่ละคนแต่ละความรู้สึกมันจะมีวิธีการมีคำพูดที่ปลอบใจได้แตกต่างกันไปแล้วแต่แต่ละคนเลยซึ่งเรื่องนี้ครับโฆษกกรมสุขภาพจิตครับได้ให้คำแนะนำเอาไว้ว่าเรายังสามารถทักทายพูดคุยให้กำลังใจหรือบอกให้ผู้ป่วยโรคซึมเศร้าสู้ได้นะครับแต่ขอย้ำไว้เรื่องเดียวที่ต้องจำให้ขึ้นใจก็คือเราต้องเข้าใจจริงๆนะครับว่าพวกเขากำลังต่อสู้กับอะไรอยู่ สรุปสุดท้ายสั้นๆครับจากรายการ Are You OK ที่อยากฝากเอาไว้ถึงคนที่มีผู้ป่วยเป็นโรคซึมเศร้าอยู่ใกล้ตัวนะครับอย่างที่1ครับคือการแสดงตัวตนให้รู้ครับว่ามีเราอยู่ตรงนี้และเขาไม่ได้ยืนอยู่โดดเดี่ยวเดียวดายเพียงลำพัง แต่ในขณะเดียวกันครับตรงนี้อาจจะต้องมีขอบเขตนิดนึงครับเป็นขอบเขตที่สร้างความสบายใจเว้นพื้นที่เอาไว้เพื่อไม่ให้เกิดความรู้สึกทั้งตัวผู้ป่วยและก็ตัวของเราเองด้วย อย่างที่2ครับคือการรับฟังและการใช้คำถามปลายเปิดชวนคุยมากกว่าคำตอบหรือคำถามปลายปิดที่มีโอกาสที่จะเป็นการตัดสินปิดกั้นหรือว่าชี้นำความคิดของผู้ป่วยเป็นโรคซึมเศร้าได้ เราอาจจะลองเริ่มต้นง่ายๆครับจากการที่เวลาเขาตอบอะไรมาและเราก็บอกเขาว่าอย่าคิดอย่างนั้นอย่าเป็นแบบนั้นมันไม่ใช่แบบนั้นแบบนี้หรอกเปลี่ยนเป็นแค่ลองคุยกับเขาเพิ่มเติมครับว่าทำไมเขาถึงรู้สึกแบบนั้นความรู้สึกแบบนั้นของเขามาได้อย่างไรแล้วก็รับฟังทำความเข้าใจกับเขาต่อไปครับ เรื่องที่3ครับเรื่องนี้สำคัญมากๆครับคือเวลาที่มีใครไว้ใจเล่าความลับหรือว่าเล่าความรู้สึก ของอาการซึมเศร้าให้ฟังเนี่ยคือเราต้องตอบแทนความไว้ใจของผู้ป่วยเป็นโรคซึมเศร้าครับที่เล่าเรื่องอาการเจ็บปวดเรื่องความเศร้าเรื่องเหตุผลส่วนตัวต่างๆที่เขารู้สึกอยู่ให้เราฟัง การปกปิดเรื่องพวกนี้เอาไว้ คือการตอบแทนความไว้ใจของเขาได้ดีที่สุดครับ เรื่องที่ 4 ครับ อย่าลืมนะครับว่าเราเชื่ออยู่เสมอว่าทุกสิ่งที่เขาเป็นคือความปกติของคนป่วยคนหนึ่งที่ไม่ได้แตกต่างจากโรคอื่นๆ ข้อสุดท้ายครับคือการพยายามทำตัวให้เป็นธรรมชาติมากที่สุดนะครับ เพราะว่ามีหลายครั้งที่พอเวลาเรามีผู้ป่วยเป็นโรคซึมเศร้าอยู่ใกล้ตัวเนี่ยหลายๆ คนด้วยความหวังดีจริงๆนะครับก็พยายามที่จะ take action ครับพยายามที่จะพาเขาไปกินข้าว พาเขาออกไปข้างนอก พยายามชวนพูด ชวนคุย ซึ่งเป็นสิ่งที่ปกติเราไม่ได้ทำแบบนั้นมาก่อน ในสำหรับบางคนครับ เรื่องนี้จะเป็นเรื่องดี แต่ก็ต้องระวังไว้นิดนึงว่าสำหรับบางคน เขาอาจจะมองเห็นว่า เรากำลังเปลี่ยนแปลงตัวเองบางอย่างเพื่อเขา และจะนำไปสู่ความคิดที่ว่าเขากำลังเป็นภาระให้เราอยู่หรือเปล่า ซึ่งอาจส่งผลให้ความกังวลและอาการของโรคซึมเศร้ารุนแรงขึ้นได้นะครับ อาจฟังดูซับซ้อนนะครับ มีหลายเรื่องที่ต้องกังวล และหลายเรื่องก็ยากเกินกว่าที่คนทั่วไปจะเข้าใจ แต่นี่ไม่ใช่ความรู้สึกที่ผิดนะครับ เพราะว่าอย่างที่เราบอกว่าโรคซึมเศร้า เป็นอาการป่วยที่มีความซับซ้อน มีหลายมิติ มีหลาย layer ที่ซ้อนทับกันอยู่มากมาย หลายความรู้สึกไม่สามารถอธิบายได้ด้วยคำพูดจริง ๆ แต่ถึงจะเข้าใจไม่ได้ทั้งหมดก็ไม่เป็นไรครับ อย่างน้อยที่สุดนะ ขอให้มีพื้นที่เล็กๆครับ เป็นพื้นที่ปลอดภัยที่ผู้ป่วยหลายคน เขาจะได้มาเล่าเรื่องให้เราฟัง มาเล่าความรู้สึกต่างๆ ที่เขาจะมั่นใจได้ว่ามีคนเปิดใจฟังเขา ไม่มีใครด่วนตัดสิน และตั้งใจฟังเขาอย่างจริง แค่นั้นก็พอครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe Channel YouTube ของ The Standard Pop นะครับ เพื่อรอติดตามคอนเทนต์ใหม่ๆ ของพวกเราที่กำลังจะเกิดขึ้น และถ้าใครครับ มีเรื่องไหนที่อยากชวนคุย อยากให้เราเอามา crack กัน ก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์เอาไว้ด้านล่างนี้ได้เลย แล้วรอติดตามรายการของเราใน EP ต่อๆไปได้เลยนะครับ